เจ็บป่วยปวดหลังเจ็บสะโพกทำให้ เหมือนเดินไม่ได้มีปัญหาเขาเลยถามว่ามันเกิดจากอะไรครับเหมือนเจ้ากรรมนายเวรมาขัดขวางไม่ให้เราไปหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่หรอกนะ
ครับ
บางทีไปโทษเจ้ากรรมนายเวรไม่ได้หรอก เกิด มันจะเป็นอยู่แล้วล่ะพอดีจะคิดไปถ้ำอ่ะพอดีเป็นพอดี
อ๋อ ครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวหายแล้วค่อยคิดไปใหม่นะครับ
ใช่
ถ้ามันยังเป็นอีกก็ <laughs> อะไรว่าใช่นะ
หามไปกันแล้วกัน
ญาติเราเนี่ยครับหลวงตาเขาบอกเลี้ยงปู ปลาหอยแล้วก็ต้องฆ่าทุกวันเพื่อเป็นอาหารให้กับลูกค้าไงครับ ทีนี้ มันสามารถทำยังไงให้กรรมตัวนี้มันเบาบางได้บ้างนะครับ ครับ
แผลมันหน่อย
อืม
แผลทุกวันนะมีลูกศิษย์หลวงพ่อหลายคนนะ
ครับ
เขาก็เลี้ยงไก่ฆ่านั่นแหละเขาก็แผ่ ท่านมันอาชีพอ่ะมันเลิกไม่ได้ไง
ครับ อ๋อ
มันต้องแผ่เขาบอกท่านบอกต้องแผ่เองต้องแผ่ให้มันหน่อย
ครับ
เพราะปกติคนใน ส่วนใหญ่เลยไม่ค่อยแผ่
อืม
ดังนั้นเวลากินอะไร เวลาสั่งอะไรมากินเป็นเนื้ออะไรก็ต้องแผ่ไปนะเป็นสัตว์เป็นผักเป็นอะไรแผ่
อืม ครับ
นึกถึงหลวงปู่แล้วก็แผ่ บ่อยๆ ทีนี้พอนานๆเข้าเนี่ย มันจะเริ่ม เปลี่ยนอาชีพ พอมีอาชีพใหม่เขาก็เปลี่ยน
ครับ
อาชีพ
อืม แล้วอย่างเวลาที่เราไปทานอาหารแบบซีฟู้ดเนี่ยหลวงตาตามทะเลแล้วก็จะเห็นเป็นแบบกุ้งสดๆปลาสดๆอยู่ในบ่อครับโอ้แล้วเราก็ชี้เอาเลยเอาตัวนี้นะเอาตัวนี้นะ
เราแผ่มันเลย เราแผ่มันเลย
อ๋อครับ
แต่ไม่ชี้ให้คนอื่นชี้
<laughs> อย่างนี้เรามีเอี่ยวด้วยนิดนึงใช่ไหมครับ
เอาเรา ก็มีอ่ะตัว
ครับ
มันเป็น <laughs> มีแต่มันน้อยอ่ะ
อ๋อ
เหมือนเรากินสัตว์ทั่วไปเนี่ย
ครับ
เราก็มีส่วนนะแต่มันน้อยมากแล้ว
ครับ แต่เรากินแล้วเรายังแผ่ทุกครั้งนะครับ
แผล เพราะว่าในอดีตมีหลายครั้ง
ครับ
พวกนักบวชเนี่ยเวลาไปไหนเนี่ย พวกหมูป่าพวกอะไรเนี่ยมันมักจะเข้าฝัน
เข้าฝัน
ซื้อเนื้อมันแล้วก็แผ่ให้มันหน่อย
ครับ
ซื้อเนื้อมากินแล้วก็แผ่ให้มันหน่อย
อ๋อเนี่ยครับมีคนถามมาเรื่องนี้พอดีครับเขาบอกว่า เขาอยากจะหยุดทานเนื้อสัตว์นะครับ แต่อยู่ๆมันก็มีเสียงมาบอกว่าให้ช่วยกินเขาหน่อยเพราะเขา
ใช่
ไม่มีโอกาสได้ทำบุญถ้าเรากินเนี่ยก็ขอให้คิดถึงเขาช่วยแผ่ให้เขา
ถูก
เอาบุญให้เขาด้วยเพราะเขาสละชีวิตเพื่อได้มีโอกาสบำรุงร่างกายให้เราแข็งแรงได้นำร่างกายไปสร้างความดีสร้างบุญต่างๆ
ถูก นี่คือประโยชน์ในการกิน
ครับ
เพราะนั้นทุกกินเลย เพราะทุกไม่ได้ฆ่ากัน
อ๋อครับ
เขามาให้ฉันก็แผ่ให้เขาไง
พรุ่งนี้ก็จัดสเต็กเลยนะครับ
เวลา ทุกสวดมนต์ทุกก็แผ่ไป
ครับ
สรรพสัตว์ทั้งหลายวิญญาณ ที่ข้าพเจ้าได้รับประทานตั้งแต่เด็กจนโต
อ๋อ ครับ
ประมาณนี้แผ่มาบุญกับตลอดชีวิตนะจ๊ะอะไรประมาณนี้
เพราะเขาก็มีส่วนที่ทำให้เราเติบโตขึ้น
ถูกต้อง
ถ้าเราเติบโตเราจะสร้างบุญบ้างก็บุญนี้ก็ให้เขา
ใช่ถูก
อ๋อ
ช่วยเหลือกันไปอะไรวะเนี่ย
ครับ